สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดน่านครับ และวันนี้โด่งจะพาทุกคนนะครับ ชมเส้นทางหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง จากน่านไปแพร่นะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าเป็นช่วงการเดินทางที่วิวถนนสวยมากๆครับ และวันนี้เราได้ยินข่าวกระซิบมาบอกว่าถนนเส้นนี้เพิ่งได้รับการปรับปรุงล่าสุดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้หลังจากถนนเส้นนี้ปรับปรุงแล้วเนี่ยวิวถนนจะสวยขนาดไหนนะครับ วันนี้เราจะเห็นพร้อมกันกับการอัปเดตเส้นทางหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับโด่งจะพาทุกคนชมเส้นทางจากจังหวัดน่านไปที่จังหวัดแพร่นะครับโดยตลอดเส้นทางตรงนี้เราจะวิ่งที่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งกันนะครับ เราจะออกเดินทางจากจังหวัดน่านนะครับจากอำเภอเมืองจังหวัดน่านผ่านถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เนื่องจากถนนเส้นนี้เนี่ยมีหลายช่วงนะครับที่เราจะมองเห็นว่าเป็นเส้นทางที่ผ่านภูเขานะครับ ถ้าเราดูจากภูมิประเทศที่เป็นสีเขียวเข้มกับสีเขียวอ่อนตรงนี้นะครับ จะเป็นหลายๆช่วงที่จะมีการขับผ่านภูเขานะครับซึ่งในช่วงเส้นทางเหล่านี้จะมีหลายๆช่วงที่คดเคี้ยวแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่วิวสวยมากๆนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี้ยเส้นทางนี้นะครับกำลังได้รับการปรับปรุงล่าสุดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้โด่งจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับอัปเดตเส้นทางหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ จากจังหวัดน่านไปที่จังหวัดแพร่นะครับ วันนี้เราจะได้เห็นเส้นทางหนึ่งศูนย์หนึ่ง น่านแพร่พร้อมกันครับ พร้อมจะลุยกันหรือยังครับ ไปครับ
และตอนนี้นะครับเราก็ขับรถอยู่ในถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้านหลังกล้องตอนนี้ก็คืออำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ วันนี้โด่งอัปเดตเส้นทางล่าสุดให้เพื่อนๆในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เราจะได้เห็นเส้นทางนี้พร้อมกันว่าจะสวยขนาดไหนนะครับอย่าลืมนั่งรถแล้วก็รัดเข็มขัดชมวิวไปพร้อมกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราเห็นป้าย จังหวัดแพร่อีกเก้าสิบแปดกิโลถ้าโด่งดูทันนะครับตะกี้ <laughs> วันนี้ว่าป้ายเขาอยู่สูงนิดนึง จากจุดนี้นะครับยังไม่ถึงช่วงที่เป็นเส้นทางสวยงาม เนื่องจากว่าเส้นทางที่สวยงามเนี่ยแต่เป็นเส้นทางที่ออกจากตัวเมืองไปแล้วนะครับ แล้วก็วิ่งลัดเลาะตามภูเขานะครับ จากจุดนี้ก็จะตรงไปนะครับ หมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งแพร่ลำปางนะครับ ใครที่อยากไปอำเภอเวียงสาก็เลี้ยวซ้าย แต่เราจะไปอำเภอล้องกวางด้านขวา ตามป้ายตรงนี้นะครับ และตอนนี้นะครับจังหวัดแพร่เหลืออีก แปดสิบสอง กิโลนะครับ หลังจากที่เราเริ่มพ้นเขตเมืองมาเนี่ยเส้นทางเริ่มเปลี่ยนไปสู่เส้นทางที่มีลักษณะคดเคี้ยวมากขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็จะเริ่มเห็นป่าไม้ด้านซ้ายด้านขวาที่มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มคดเคี้ยวสวยงามขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ถ้าเป็นจุดไหนที่มีความสวยงามมากเป็นพิเศษเราจะเก็บจุดนั้นมาฝากเพื่อนๆทุกคนให้ได้ชมเส้นทางนี้พร้อมกันกับโด่งนะครับ และตอนนี้นะครับก็คือเส้นทางที่เราเห็นอยู่เนี่ยปัจจุบันนี้เป็นถนนสี่เลนใช่ไหมครับ แต่ว่าโด่งอยากถามเพื่อนๆหลายๆคนที่มีโอกาสเดินทางในเส้นทางนี้หมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งแห่งนี้นะครับ เมื่อครั้งอดีตที่ถนนเส้นนี้เคยเป็นถนนสองเลนนะครับก็คือเป็นถนนเลนขับสวนไปสวนมานะฮะผมอยากรู้ว่าสมัยนั้นเนี่ยเส้นทางนี้คดเคี้ยวมากไหมขับยากมากไหมแล้วก็อันตรายมากไหมความสูงชันแต่ก่อนเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าใครมีประสบการณ์ในช่วงนั้นนะยังไงพิมพ์คอมเมนต์มาเล่าให้โด่งและเพื่อนๆในช่องฟังหน่อยนะครับ ทุกคนจะได้รู้ว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยเส้นทางนี้เป็นยังไงกันนะครับ หลังจากที่เราพ้นด่านช่วงห้วยน้ำอุ่นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เส้นทางนี้เนี่ยเขาจะให้เราเบี่ยงขวาเพื่อมาขับรถสวนเลนแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมเข้าใจว่าเส้นทางฝั่งนู้นเนี่ยกำลังได้รับการปรับปรุงแล้วยังไม่เสร็จนะครับ เขาก็เลยเบี่ยงให้เรามาขับฝั่งนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก่อนที่เพื่อนๆจะถึงห้วยน้ำอุ่นหรือว่าเลยด่านห้วยน้ำอุ่นมาแล้วเนี่ยก็ขับด้วยความระมัดระวังนะครับ เนื่องจากว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลังปรับปรุงถนนซึ่งยังไม่เสร็จนะครับ เราจะเห็นสภาพการปรับปรุงอ๋อ เขากำลังทำสะพานอยู่ฝั่งนู้นนะครับก็เลยเป็นช่วงนี้ที่เขาเบี่ยงมาเป็นถนนขับสวนเลนกันแบบนี้นะครับ ยังไงขับขี่ในเส้นทางนี้เวลากลางคืนก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ เผื่อว่าบางวันเนี่ยเกิดไฟเตือนต่างๆเขาดับลงนะครับ แล้วขับมาด้วยความเร็วสูงเดี๋ยวจะหลบไม่ทันนะครับ โอ้โห ถนนช่วงนี้นะครับ เขาเพิ่งทำผิวถนนเสร็จใหม่ๆเลยครับ ยังดำกริบๆอยู่เลย ต้องบอกว่าเทคโนโลยีการทำถนนสมัยใหม่เนี่ยทำให้ถนนลาดยางเนี่ยเรียบขึ้นมากๆนะครับ การขับรถแล้วถนนเรียบแบบนี้ถนนดีแบบนี้เนี่ยโอ้โหการท่องเที่ยวยิ่งสนุกไปใหญ่เลยครับเพื่อนๆ เราต้องบอกว่าวิวสองข้างทางในเส้นทางนี้ขับไปเรื่อยๆเนี่ยดูไม่เบื่อเลยนะครับ แต่ด้วยความที่ถ้าถนนดีๆแบบนี้นะครับ บางทีรถหลายๆคันอาจจะใช้ความเร็วมากเกินไปยังไงก็ลดความเร็วลงหน่อยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับความใหม่และความสวยในเส้นทางนี้โอ้โหยิ่งขับเข้ามาในช่วงนี้นะครับ พอทุกอย่างดูใหม่เนี่ย รู้สึกเหมือนว่าถนนเขาน่าขับมากๆนะครับและการท่องเที่ยวช่วงปีใหม่ อ๋อไม่ใช่การท่องเที่ยวช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนะครับในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าใครที่ชอบขับรถท่องเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับ และได้ขับรถไปอยู่ในถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งแห่งนี้ต้องบอกว่าโอ้โหขับทั้งเพลินทั้งประทับใจแน่นอนครับเห็นวิวสองข้างทางเห็นวิวถนนเห็นลักษณะการทำถนนเห็นเขาติดไฟแบบนี้โอ้โห ชื่นใจแทนนักท่องเที่ยวทุกคนจริงๆครับ การขับรถในเส้นทางที่เป็นเส้นทางลักษณะแบบนี้และรถใช้ถนนค่อนข้างเยอะนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของการขับรถในเส้นทางแบบนี้ก็คือสิ่ง เราอยากแบ่งปันสิ่งนี้กับทุกคนแล้วก็แชร์ประสบการณ์กันนะครับสิ่งสำคัญก็คือการมองกระจกมองข้างและกระจกมองหลังบ่อยๆนะครับเพื่อนๆมันจะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นกระจกมองข้างเนี่ยถ้าเรามองบ่อยๆเนี่ยจะทำให้ เมื่อข้างข้างหน้ารถเรานะครับที่เราต้องหลบกระทันหันหรือว่ามีรถที่เบรกกระทันหันเนี่ยเราจะประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าได้นะครับว่าเราควรจะหลบไปทางขวาหรือไปทางซ้ายนะครับเพราะเราจะเห็นว่ารถที่ตามหลังเรามาเนี่ยอยู่ไกลเราขนาดไหนอยู่ใกล้เราขนาดไหนนะครับ และกระจกมองหลังจะช่วยทำให้การเบรกทุกครั้งของเรานะครับปลอดภัยมากๆซึ่งเราอ่ะจะเห็นหลายครั้งนะครับ ที่ เราดูในคลิปวิดีโอที่เวลาที่รถจอดติดไฟแดงนะครับเราจะมีมักจะมีรถที่เบรกแตกหรือว่าเบรกรถที่ใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยวิ่งมาชนข้างหลังซึ่งอัดก๊อปปี้ด้วยความแรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองกระจกมองหลังบ่อยๆแล้วเราเห็นรถที่วิ่งมาข้างหลังด้วยความเร็วที่ผิดปกตินะครับหรือเขากระพริบไฟมาเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยว่ารถที่มาจากข้างหลังเนี่ยกำลังมีปัญหาเรื่องระบบเบรกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะขยับรถหลบได้ทันนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการขับรถในเส้นทางที่มีรถใช้งานเยอะๆแบบนี้อย่าลืมนะครับกระจกมองข้างกับกระจกมองหลังเนี่ยหมั่นมองกันบ่อยๆนะครับเพื่อความปลอดภัยของเราและคนที่ร่วมเดินทางไปกับเรานะครับ ก็ยังมีหลายช่วงนะครับที่มีการ ก่อสร้างอยู่แทบตลอดเวลาเช่นปรับปรุงขอบทางนะครับหรือว่าเนี่ยครับต่อให้เขาเพิ่งทำเสร็จเนี่ยก็ยังมีปัญหาของดินถล่มอยู่อย่างเงี้ยครับก็ยังมีรถมาเคลียร์ทางนะครับเพราะฉะนั้น ก็เหมือนกับว่าเส้นทางนี้ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างที่เราเห็นก็คือยังไม่มีการตีเส้นแบ่งทางเลยนะครับแต่ผมมั่นใจว่าถ้าดูจากสภาพถนนตอนนี้เนี่ยหน้าหนาวปีนี้เสร็จแน่นอนครับเพื่อนๆพอตีเส้นเสร็จปุ๊บโอ้โหความสวยงามความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวเส้นนี้กลับมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับที่มีการปรับปรุงเส้นทางแล้วก็ปรับให้เราเบี่ยงกลับมาขับในเส้นทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราจะมองเห็นฝั่งนู้นเลยว่าโอ้โหมีการรื้อถนนยิ่งใหญ่เลยครับเห็นไหมฮะ อ่ามีการขุดเพื่อทำ คันกั้นดินเลยนะครับน่ะโอ้ ยิ่งใหญ่มากครับฝั่งนู้น แสดงว่าตรงนี้มีปัญหาน้ำกัดเซาะ ถนนบ่อยนะครับเขาก็เลยต้องรื้อทำกันแบบนี้เลยนะครับอ่าเป็นแค่ช่วงตรงโค้งตรงนี้นะครับ แล้วก็พอหมดโค้งตรงนี้ปุ๊บเขาก็เบี่ยงเรากลับไปที่เส้นทางนู้น <laughs> แต่พอเบี่ยงมาปุ๊บ ข้างนู้นก็เบี่ยงมาหาเรานะครับ โอ้ถ้าถ้าลักษณะการทำถนนแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่า เอ่อช่วงเทศกาล ฤดูหนาวช่วงนี้จะเสร็จทันหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจแต่ว่ายังไงก็ ถ้าเราขับรถอยู่ในความเร็วที่ไม่เร็วมากเกินไปนะครับการใช้เส้นทางเนี่ยเวลาที่เราจะเห็นอะไรในโค้งหรือเห็นอุปสรรคหรือการก่อสร้างแบบนี้เราก็จะเบรกทันนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้ความเร็วมากจนเกินไปเนี่ยบางที เราไม่ชินเส้นทางด้วยแล้วก็เข้าโค้งมาแล้วมาจัดเอเลยอย่างเงี้ยบางที ระบบเบรกกับ ยางรถยนต์ของเราเนี่ยประสิทธิภาพบางทีมันก็เอารถไม่อยู่นะครับยังไงก็ขับรถด้วยความเร็วที่พอเหมาะแล้วกันนะครับทุกคนในช่วงของบ้านปางยาวนะครับอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่เนี่ยก็เป็นอีกช่วงหนึ่งของถนนเส้นนี้นะครับที่ผมรู้สึกว่าวิวถนนเขาสวยงาม เพราะว่าดูความเขียวขจีของเส้นทางนะครับแล้วก็ความใหญ่ของเส้นทางถนนสี่เลนเนี่ย โอ้โหขับแบบขับง่ายสบายเลยครับมีหลายทางกว้างขวางเลย การเดินทางในเส้นทางนี้เนี่ยถ้าเราเปิดเพลงเบาๆนะครับแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆนะครับในความเร็วที่เหมาะสมเนี่ยแล้วก็ดูวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวถึงเลยนะครับ หลายๆคนบอกว่าการขับรถท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าใช้เวลาเยอะ การนั่งเครื่องบินเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาน้อยแล้วก็มีเวลาเที่ยวเยอะนะครับแต่ว่าสำหรับนักท่องเที่ยวหลายๆคนเนี่ยอย่างเช่นตัวโด่งเองเนี่ยโด่งรู้สึกว่าการขับรถท่องเที่ยวเนี่ยเราเหมือนเหมือนเราได้เที่ยว ตลอดทั้งเส้นทางนะครับถ้าเรามีความสนใจในวิวทิวทัศน์แล้วก็ลักษณะของหมู่บ้านบ้าน บ้านเมืองของเขาแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดอะไรอย่างนี้ครับหาดูความมีเสน่ห์ของแต่ละพื้นที่เนี่ยการขับรถไม่ว่าระยะทางจะไกลขนาดไหนนะครับผมว่าระหว่างทางมีความหมายเสมอแล้วก็ระหว่างทางสวยงามไม่แพ้ปลายทางจริงๆครับ ก่อนที่จะถึงฤดูหนาว ที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้นะครับ การที่เราทุกคนจะเที่ยวอย่างสนุกแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือก่อนการเดินทางนะครับผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนเช็ครถให้ดีที่สุดเลยนะครับถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องการดูแลรักษารถเนี่ยก่อนที่เราจะออกเดินทางเนี่ยเราอยากให้ทุกคนนะครับ เอารถเข้าศูนย์บริการของยี่ห้อนั้นๆที่ที่เรา ให้ความไว้วางใจนะครับ เราก็เอารถเข้าไปที่ศูนย์แล้วก็แจ้งกับที่ศูนย์บริการนะครับหรือว่า อาจจะเป็น ไทยพัท บีควิก หรือว่าศูนย์บริการรถยนต์ยี่ห้อนั้นๆที่เพื่อนๆใช้นะครับแล้วก็แจ้งเขาเลยว่าเราจะใช้รถเดินทางไกลในช่วงฤดูหนาวหรือว่าเราจะใช้รถเดินทางไกลขึ้นเขายังไงตรวจเช็คระบบต่างๆในรถให้สมบูรณ์ที่สุดให้หน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเรา หลังจากที่เราเช็ครถแล้วนะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของยางรถยนต์นะครับถ้ายางรถยนต์ เราหมดอายุแล้วเนี่ยก่อนที่จะเดินทางออกมาสู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ เปลี่ยนยางรถยนต์เป็นยางรถยนต์ใหม่ก่อนเพื่อความปลอดภัยของการเดินทางนะครับเพราะว่าถ้ารถเสียหรือว่ายางรถยนต์ไม่อยู่ในในในสภาพที่พร้อมใช้นะครับเวลาที่เราเดินทางขึ้นเขาลงเขาหรือเส้นทางที่คดเคี้ยวแบบนี้เนี่ยจะเกิดอันตรายกับตัวเราได้นะครับแล้วก็จะทำให้ทุกคนเที่ยวไม่สนุกเพราะอย่างนั้นการเช็ครถให้ดีนะครับแล้วก็การเปลี่ยนยางรถยนต์ให้เหมาะสม ให้มีสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอเนี่ยจะทำให้ทุกคนเที่ยวสนุกแล้วก็ปลอดภัยทุกเส้นทางแน่นอนครับ ตอนนี้นะครับอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ก็เหลืออีกแค่ประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า ลักษณะเส้นทางจากช่วงนี้จนถึงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับถ้าไม่มีช่วงของเส้นทางคดเคี้ยวหรือว่าเส้นทางที่วิ่งบนเขาแล้วนะครับเพื่อนๆจะเข้าสู่เขตเมืองแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ตลอดเส้นทางนี้โด่งคิดว่าน่าจะโอเคกับการเดินทางกับการรีวิวของเส้นทางนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเข้าเมืองแล้วก็แวะทำธุระเติมน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับ และหลังจากเส้นทางช่วงนี้ไปนะครับความสวยงามแล้วก็ความคดเคี้ยวของเส้นทางก็แทบไม่มีแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดทริปที่เราเดินทางมาเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าเส้นทางได้รับการปรับปรุงหลายจุดแล้วก็มีเส้นทางที่ยังปรับปรุงไม่เสร็จหลายจุดเลยนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าวิวทั้งสองข้างทางเนี่ยในหลายๆช่วงประทับใจจริงๆครับทั้งความสวยงามของถนนแล้วก็วิวทั้งสองข้างทางนะครับเพื่อนๆหวังว่าทริปนี้จะมีประโยชน์กับการอัปเดตเส้นทางในปี สองพันยี่สิบสอง หรือพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ให้เพื่อนๆทุกคนได้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับผมอยากให้ทุกคนเที่ยวสนุกแล้วก็เดินทางปลอดภัยอยากให้ ทุกคนมีน้ำใจแบ่งปันเรื่องการเดินทางและแบ่งปันเรื่องเส้นทางซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และถูกใจฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ